สวัสดีค่ะ อันนี้ต้น เครือตดหมูตดหมานะคะ เป็นต้นสดค่ะ สรรพคุณทางยาน่าจะโอเคเลยนะคะ เยอะมากค่ะ อันนี้เป็นต้นสดนะคะ ที่ปลูกในกระถาง สรรพคุณทางยามีตั้งแต่รากจนถึงยอดอ่อนเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวที่ทำแห้งนะคะ ล้างอย่างสะอาดและตาก ทำเป็นชานะคะ เราจะเลือก เครือตดหมาที่ ไม่แก่เกินไปและไม่อ่อนเกินไปนะคะ ถึงจะออก ฤทธิ์ทางยาได้ 100% นะคะ นี่นะคะนี่เครือตดหมา อันนี้ก็เป็นเครือตดหมานะคะ ที่กำลังจะรอการคั่วค่ะ อันนี้เป็น เครือตดหมูตดหมานะคะ นะคะ ก็จะทำอยู่วันละ 5-6 เข่งก็อยู่ที่ 20 กิโลค่ะ อันนี้เป็น เถานะคะ เถาเครือตดหมาค่ะ อันนี้ดองน้ำผึ้งเป็นยาดีรักแร้นะคะ ส่วนนี้เป็น โด่ไม่รู้ล้มค่ะ แบบตากแห้ง โด่ไม่รู้ล้ม ก็สรรพคุณทางยาเยอะเหมือนกันนะคะ นะคะ ต้นโด่ไม่รู้ล้มนะคะ ต้นโด่ไม่รู้ล้ม อันนี้เป็นต้นตัวผู้นะคะ ใบเล็กค่ะ ต้นโด่ไม่รู้ล้มนะคะ อันนี้แบบในกระถางนะคะ แล้วก็จะมีแบบตากแห้งนะคะ